จะรู้ได้ยังไงว่าความสัมพันธ์นี้กำลังพัฒนาอยู่คำถามนี้นะคะโดนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะจากนักเรียนหลายๆคนนะคะที่ดู Club Gig กวางบอกได้เลยนะเอาเป็นว่ามันมี pattern ของมันอยู่เราสามารถดูได้เลยว่าการที่เรากำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราเป็นแค่คนคุยหรือมันมีสิทธิ์พัฒนาได้โอเคไหมคือถ้าเกิดว่าเราคุยกับใครสักคนหนึ่งไปอะค่ะมันอาจจะเริ่มจากการเท็กซ์ข้อความพิมพ์หากันมากขึ้นจนกระทั่งไปถึงการอยากโทรคุยกันถ้าเกิดเขายังอยู่ในขั้นเท็กซ์แล้วไม่โทรหาคุณเนี่ยรู้ไว้เลยนะคะว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดอยากจะพัฒนาเขาอาจจะอยากหาคนคุยเฉยๆเขาไม่ได้โฟกัสกับความสัมพันธ์นี้หรือเขาไม่ได้มองจริงจังในความสัมพันธ์นี้มันต้องเกิดการคุยกันเกิดขึ้นนะข้อต่อมานะคะเมื่อคุยโทรศัพท์กันแล้วเนี่ยต้องอยากเจอตัวค่ะถ้าเกิดบางคนบอกว่าคุณกวางขาคุยกับผู้ชายคนหนึ่งมาค่ะในโซเชียล3เดือนแล้ว6เดือนแล้วบางคน1ปีแล้วไม่เคยเจอตัวกันเลยกวางพูดได้เลยว่านี่ยังเรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะแค่คนคุยกันทางออนไลน์เฉยๆยังไม่เป็นความสัมพันธ์ขึ้นมาเลยเพราะถ้าเกิดว่าเขาชอบคุณจริงๆเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆเขาจะต้องอยากมาเจอตัวเพราะว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ได้เนี่ยมันจะต้อง relate กันระหว่างคนสองคนมันจะต้องเจอกันมันถึงจะได้รู้ spend time ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันศึกษานิสัยใจคอกันแล้วก็พัฒนาไปว่าดูซิว่ามันเป็นแฟนกันได้ไหมแต่ถ้าเกิดแค่คุย text ยังไม่ได้พัฒนาอะไรทั้งสิ้นค่ะเป็นแค่คนรู้จักกันคนหนึ่งบนโลกใบนี้เท่านั้นเองแล้วถ้าเกิดว่าอยากให้เขาพัฒนาความสัมพันธ์ต้องทำยังไงคะกวางบอกเลยเรื่องนี้ไม่ยากและมีเทคนิคนะคะทุกอย่างกวางสอนอยู่ในคลาสเสกเสน่ห์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังคุยกับใครอยู่แล้วอยากให้เขาพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นแล้วก็ลองลงเสกเสน่ห์ดูค่ะคลาสนี้จะทำให้เขาเหยียบคันเร่งใส่คุณแน่นอน